กรมพระคลังมหาสมบัติถือเป็นเขตพระราชฐานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในทุกรัชกาล เพราะทำหน้าที่สำคัญในการดูแลรักษาทรัพย์สินอันทรงคุณค่าของแผ่นดิน โดยจะเห็นได้จากท่านที่กำกับดูแลกรมพระคลังมหาสมบัติล้วนเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดและเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจจากพระมหากษัตริย์ ครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งทรงดำรงตำแหน่งกรมหมื่นพิฆเนศวรสุรสังกาศ ทรงได้รับมอบหมายจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ทรงกำกับดูแลกรมมหาดเล็กและกรมพระคลังมหาสมบัติ จวบจนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ก็ยังทรงกำกับดูแลพระคลังมหาสมบัติอยู่จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด และทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตตามคำกราบบังคมทูลของสมเด็จเจ้าฟ้าจตุรนรัศมีกรมพระจักรพรรดิพงศ์ที่ทรงมีพระดำริให้จัดสร้างเทวรูปขึ้นองค์หนึ่ง เพื่อเป็นรูปแทนอุบัติเทพผู้คอยปกปักรักษาพระราชทรัพย์ของแผ่นดินที่เก็บรักษาอยู่ในพระคลังมหาสมบัติ และให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแก่ข้าทูลละอองธุลีพระบาทที่รับราชการในกรมพระคลังมหาสมบัติให้มีขวัญกำลังใจยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตเรียกว่า พระคลังในพระคลังมหาสมบัติ สันนิษฐานว่าพระคลังในพระคลังมหาสมบัตินำรูปแบบในการจัดสร้างมาจากลักษณะของพระสยามเทวาธิราชผู้ทรงเป็นอุบัติเทพที่คอยปกปักรักษาประเทศให้รอดพ้นจากภัยคุกคามต่างๆ โดยทั้งสององค์ทรงเครื่องแบบกษัตริยาธิราช พระหัตถ์ขวาทรงพระขรรค์คล้ายกัน ส่วนพระหัตถ์ซ้ายของพระสยามเทวาธิราชทรงจีบเสมอพระอุระ ขณะที่พระหัตถ์ซ้ายขององค์พระคลังนั้นทรงดอกบัวซึ่งเปรียบเหมือนทรงปกปักรักษาทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของแผ่นดิน
เทวรูปที่สร้างขึ้นในครั้งนั้นนะครับมีขนาดองค์ไม่ใหญ่โตเท่าไหร่นักครับผมน่าจะไล่เลี่ยใกล้เคียงกันกับพระสยามเทวาธิราชซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ก่อนหน้านั้นนะครับเป็นเทวรูปยืนทรงเครื่องอย่างพระมหากษัตริย์พระหัตถ์ขวานั้นทรงพระขรรค์นะครับก็อาจจะเป็นเครื่องหมายของการป้องกันเพศภัยภยันตรายต่างๆพระหัตถ์ซ้ายนั้นถือดอกบัว ในทางคติในเรื่องของศาสนาทั้งหลายก็ถือว่าดอกบัวนั้นเป็นเครื่องหมายของปัญญาซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติที่มีคุณค่าอย่างยิ่งครับผม เทวรูปที่เรียกว่าพระคลังนี้ก็ได้เป็นมิ่งขวัญของอาคารที่เราเรียกว่าพระคลังมหาสมบัตินี้สืบเนื่องมาช้านาน ในปัจจุบันนี้กรมธนารักษ์ซึ่งเป็นกรมที่ดูแลรับผิดชอบภารกิจของพระคลังมหาสมบัติที่ว่านี้สืบต่อมานะครับก็ได้มีธรรมเนียมปฏิบัติที่เคารพนับถือว่าพระคลังนี้เป็นเทพยดาสำคัญสำหรับความมั่นคงมั่งคั่งของประเทศไทยในด้านเศรษฐกิจการทำมาค้าขายความรุ่งเรืองความมีความมั่นคงในทางด้านการเงินการทองทั้งหลาย ในขณะที่พระสยามเทวาธิราชนั้นเป็นเทพยดาผู้ใหญ่ที่ดูแลความปลอดภัยของสยามประเทศโดยรวมครับผมก็เป็นเทวดาอีกองค์หนึ่งที่คนไทยเราไม่มีโอกาสได้รู้จักได้พบได้เห็นท่านบ่อยครั้งนักนะครับ
ปัจจุบันพระคลังในพระคลังมหาสมบัติทรงประดิษฐานอยู่ณสำนักทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินภายในพระบรมมหาราชวัง เพื่อให้เหล่าข้าราชการและผู้เกี่ยวข้องได้เคารพสักการะบูชา ด้วยมีความเชื่อว่าใครที่ได้เคารพบูชาพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ มักจะประสบความสำเร็จด้านทรัพย์สินเงินทอง